คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ชะนีน้อยและเยาวรุ่นเล็กที่เพิ่งเกิดเมื่อวาน ไม่ควรทำตามนะคะ ออกไป จะมาดูอะไรล่ะ มันเรื่องของผู้ใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องนางฟ้าสล็อตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้ก่อนนะ Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศเกมดีเจอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดู เนาะเพราะฉันยังงงอยู่มันจะมีไอเอฟเฟกต์3ตัวใช่ไหมสีเขียวสีเหลืองสีแดงใช่ไหม ที่มันจะแบบมีสลับหน้าสลับตัวไอเกมดีเจเป็นเกมสล็อตแบบว่าแบบเต็มแผงเลยแกแบบเต็มจอเลย <laughs> หลายเผาหลายนี้มากมันจะเป็นสล็อตแบบคูณอะ8x8หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะจ๊ะเกมดีเจเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันก่อนเลยจ้า Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศจ้าอยู่กับสล็อต PG เช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะลูกๆใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะคุณแม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้รับชมคลิปก่อนใคร Ganesha Fortune วันนี้มีเครดิตทุนเข้ามา 3,000 บาทเบาๆวัดเลยแหละดอกแรกวัดเลยไหม ไหวเจ้าที่3รอบก่อน ไว้ โอ้ย น่าจะได้วัด ขอวัดไม้แรกก่อนนะจ๊ะ750 บาท มันมีกี่ตัวแล้วตัวที่1ตัวที่2แล้วตัวที่3อยู่ไหนอ่ะมันใช้4อันไหมอ๋อลง2อันพร้อมกันเมมันเล่เล่โกนว่ะแก ฉันยังงงอยู่เอ้ามันยังไม่ครบ4อันทำไมมันถึงแบบ มันถึงลุ้นฟรีแบบว่า มันถึงลุ้นฟรีแบบนี้ อ๋อมันจะลง2อันพร้อมกัน อ๋อหรืออยู่ด้านบนเมื่อกี้อยู่ด้านบนใช่ไหม กี่ครั้งหมุนวะเนี่ย8ครั้งหมุน อาการในชาแปลกๆนะจ๊ะวันนี้ ไม่น่ารอดหรอก วายกำลังมาไอ้ ครอบ2ช่องมีเนี่ย3คูณ2เป็น6เนี่ยได้คูณแค่6ผู้หญิงหล่นแถว3หน่อยไม่หล่น ซื้อ750เพิ่งได้135มี2ตัวได้สุ่ม จะได้ทำงานกี่ตัว โอ้โหไม่ได้ทำงานเลยคูณ2ชั้น เริ่มต้นที่คูณ3นะวายครอบ2ช่องก็เอาคูณ2ไปคูณกับ3เข้าไป คิวแถวแรกหน่อยลูก เอาคิวมาแถวแรก ไปต่อไม่ได้เลย เสียรอบทิ้ง สุ่มเป็น J โอ้ยสุ่มเป็น A เฉยเลย A อยู่ไหนไม่มี ซื้อ750ปั้ง306 บาทขาดทุน ปัดเอาก็ได้หมอ เบ็ด10เรื่อยๆก่อนนะท่านผู้ชมบ่ใจ หน้านอกไหลไม่คูณเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเล่นกาเนชาน่ะส่วนมากเขาเข้ามาเล่นแล้วเขา ซื้อฟรีเลย big win หน้านอกแทบจะไม่มี ช่องไหนที่มันเล่นแล้วมัน big win หน้านอกช่องนั้นแหละ มันหลอกลวง ช่องกูเหรอหลอกลวง <laughs> กูเป็นคนหลอกลวงเหรอ ค่ะช่องไหนที่มัน big win หน้านอกช่องนั้นแหละมันหลอกลวงอ้าวกู big win หน้านอก <laughs> กูหลอกลวง <laughs> ไม่จริงๆมันไม่เคยได้ big win หน้านอกเลยเพราะมันไม่มีตัวคูณไงมันไม่มีตัวคูณมันก็เลยแบบไม่เคย big win <laughs> เออดีดีจริงดีดี ใครใจดีแคปไปลง TikTok เลยนะช็อตเมื่อกี้นี่ตลกจริง ใคร big win หน้านอกช่องนั้นหลอกลวงอ้าวกู big win สรุปกูหลอกลวงหน้านอกมันไม่มี big win นะคะท่านผู้ชม มันไม่มีตัวคูณ นานๆมันถึงจะได้ทีต้องพูดแบบนี้เนาะมันมีอยู่ค่ะแต่ว่า นานๆถึงจะได้ทีแบบไม่ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ฉันพูดถูกไหม เครดิตทุนมา 3,000 นะคะจมไม่ลึกมากเพิ่งอยู่ 2,800 จมไป100 200 100กว่าบาท วายแบบนี้สวยนะ ใครได้ big win หน้านอกอ่ะถือว่าแบบอ้าวกูอีกแล้ว <laughs> คือมันไม่มีตัวคูณคือมันจะมีแค่รางวัลก้อนโตมันจะไม่ถึง รางวัล super mega win อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ถึงรางวัล super mega Scatter ทำไมออกทีละ1ละ2ตลอดเลย เฮ้ยแปลกว่ะปกติฉันเล่นแล้วฉันจมทุนตลอดนะ แต่วันนี้ฉันมาเล่นแล้วมันดันตัวเองขึ้นอ้าวจาก 2,700 ดูมันดันตัวเองขึ้นตบแล้วแตกอ่ะดู ว้ายมีแต่งัว งัวหน่อย งัวน้อยมหัศจรรย์ งัวน้อยซอยจุ ถ้าเป็นออฟฟอร์จูนก็จะเป็นวัวทองค่ะอันนี้มันเป็นวัวน้อยวัวบะทอง มันก็เป็นวัวเหมือนกันไหม วัวทองแห่งโชคลาภ ล่าสุดตบหายแล้วคุณยองข้าวเดียวไม่ได้ ยองไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม งัวน้อย <laughs> เอาแว่นตาดำมาใส่ ทำเอฟเฟกต์แว่นตาดำลากมาใส่ให้มันดูดิ อะ scatter ลงมาได้แล้วอยากเข้า free spin เอง ฟรีเดียวให้มันรู้เรื่องแหม ฟรีเดียวให้รู้เรื่อง ฟรีเดียวรู้เรื่องฟรีเดียวรู้เรื่องเข้า free spin ให้หน่อยมันจะจมทุนลึกแล้ว สแคตหล่นหนึ่งหล่นสองตลอด เอา ล่วงมันล่วงให้ว่ะ แม่ขอไปเขาก็จัดให้ค่ะเขาล่วงให้เลย แตกในเด้อเพราะมันล่วงลงซื้อเด้อ โอ้ไม่ได้ทำตัวคูณไม่ได้เล่นโอ้ไม่มีเอฟเฟกต์เลย เอฟเฟกต์ ตัวคูณบอมีกรอบเงินมารอบนี้แหละคุณได้แน่ครอบ3ช่องจักรวาลเป็นตัวเดียวกันพวงมาลัยแถวแรก3คูณ3เป็น9 9 2 18เอาคูณ18ฟาดเข้าไป1,000อยู่เด้อเบ็ด10แตก100เท่าจาก1,100ยั่วขออนุญาตให้เงินรันก่อนนะจ๊ะหยอกหยอกไป แป๊บหนึ่งไม่ทอตามเฮ้หยอกหยอกกำไรละเว้ย อันนี้เมกาแล้วมันก็จะระดับซุปเปอร์เนี่ยอย่างเงี้ยหน้านอกมันไม่มีรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แต่มันมีรางวัลก้อนโตอยู่ <laughs> คามินแถวแรกหน่อยลูกเอ้ยได้เจ3คูณ2เป็น6 6 38เลิศอยู่ เปิ่มคามินแถวแรกไม่มีมา อีนางคามินมันไม่แถวแรกให้ฉันอ่ะแก ก็ช่างเด้อกูกำไร1,400แล้วพอแล้วเลิกเล่น ตองวายด้านบน วายเรียงเบอร์ตองด้านบนเว้ย มีกรอบเงินกรอบทองไหมเนี่ยอี10โอ้10บ่มีกรอบเงินมีคิวอยู่คิวแถวแรกหน่อยไหมไม่มี มันจะได้แปลงร่างเป็นช้างไงกรอบเงิน คิวอีกแล้วอ่ะแกแล้วคิวจะเอาคิวล่วงสุ่มเป็น10สุ่มเป็นเอก็ได้คูณ2 3คูณ2เป็น6นางทองสูตรคูณอยู่นี่แหละ6ปึ๊บ ปั๊บแล้วกลับมาคูณ3คือเก่า 4,800กำไรเท่าไหร่วะ วันนี้กำไร1,500ก็พอ เรามา3,000ไง เอาไม่จ่ายแล้วล่าสุด <laughs> ไม่จ่ายแล้วค่ะท่านผู้ชมเราต้องแยกย้ายนะดิหนีทำไมเฮ้า3,000เป็นทุนแหม อ๋อถอนมาเท่าไหร่ดี เอาละค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะวันนี้กำไร1,500เบาๆ1,500วันทั้งวันไม่ต้องทำงานมันก็เลิศแล้วแหละเนาะพอเถอะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า